เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มีมีข่าวแจก
นะครับตอนนี้ทาง ทาง ผู้ ประสบเหตุนะครับผู้ประสบเหตุเจอ เจอเหตุละตอนนี้ใช้เขาเรียกว่า fix monitor มีถังอีกอีกสี่ห้าถังนะครับห้าใบนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ ไอ ถังที่เกิดไฟไหม้นะครับ ทำการหล่อเย็นครับ เข้ามา ให้ทางผู้สั่งการหน้างานนะครับอันนี้เป็น เป็นสนับสนุนของขับลายนะครับ ทางผู้สั่งการก็จะประเมินแล้วครับว่าจะ นำรถคันนี้ไปตรงจุดไหนนะครับ จุดไหนที่ปลอดภัยนะครับ เกิดเหตุอะไรนะครับ ตอนนี้ทางบอร์ดแนวทาง ซี พี อาร์ นะครับก็จะแจ้งทาง ผู้จัดการ ปฏิบัติการน้ำมันนะครับให้ทราบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับคุณฟังผมให้ดีนะครับ คุณเปิด cooling ถังสามถังหก ถังสิบถัง
ครับ
แล้วคุณแจ้งผจคลังเพื่อขออนุญาตเข้าแผนฉุกเฉินเลยนะครับ
ครับณตอนนี้นะครับหลังจากที่ มีถังอีกอีกสี่ห้าถังนะครับห้าใบนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ ไอ ถังที่เกิดไฟไหม้นะครับ ทำการหล่อเย็นครับ ครับตอนนี้ทีมตัดแยกก็แจ้งแจ้งไปแล้วนะครับแจ้งผู้บัญชาการไปแล้ว นะครับว่า แต่ละทีมนะครับตอนนี้ขณะนี้ก็กำลังแจ้งกำลังพลกันครับ ทีมผจญเพลิงไปแล้วนะครับ ครับเมื่อเข้าสู่แผนแล้วนะครับทุกทีมนะครับทุกทีมที่ เราได้กำหนดหน้าที่ต้องแจ้งจำนวนกำลังพล ตอนนี้ ผู้จัดการคลังนะครับได้ขึ้นมาที่
ซึ่งการฝึกซ้อมวันนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ ตอนนี้นะครับทีมทีมตัดแยกก็แจ้งระดับน้ำที่ถังนะครับ เข้ามา ให้ทางผู้สั่งการหน้างานนะครับอันนี้เป็น เป็นสนับสนุนของขับลายนะครับ ทางผู้สั่งการก็จะประเมินแล้วครับว่าจะ นำรถคันนี้ไปตรงจุดไหนนะครับ จุดไหนที่ปลอดภัยนะครับ ผู้บัญชาการก็จะทำการติดต่อหน่วยงานภายนอกนะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลภายนอกขอสนับสนุน รถพยาบาลนะครับ
มาดูแลด้านการจราจรนะครับ ตอนนี้ก็มีการวางแผน ว่าจะต้องประสานงานยังไงนะครับสั่งรถสั่งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเอาจากตรงไหนนะครับ ไปนะครับ
ก็ รถโฟ จำนวนสิบสามคัน และตอนนี้ ก็ให้เร่งรัดเวลานะครับเพื่อ
ผู้จัดการเหตุการณ์เบื้องต้นได้รายงานต่อผู้ใหญ่ท่านอำเภอแล้วนะครับก็จะมีการ
จาก ฟังสรุปสถานการณ์แล้วเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ในส่วนของ